สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเช่นเคยเด้อครับพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็จะมานำเสนอแนวทางลาวพัฒนาพ่อแสวงครับพี่น้องเนาะครับ เลขก็มีเขามีรุดเป็นธรรมดาครับพี่น้องงวดว่าหัน พอกะเขาตะเลข อ่าติดบนล่างครับพี่น้องเนาะคือหาแล้วก็ อ่าเลข ที่ว่าเด่นเด่นเดินดีของเพิ่นก็รุดไปครับผมหลังจากที่เดินดีมายาวนานครับพี่น้องเนาะก็มี สิทธิ์รุดได้คือกันครับพี่น้องเนาะครับ เอามาตามกันต่อสู่กันต่อเช่นเคยเด้อครับพี่น้อง แนวทางลาวพัฒนาพ่อแสวงครับผมงวดวันที่ ยี่สิบห้าธันวาคมหกสิบหก ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อแสวงลาวพัฒนา นำเชียร์พารวยกับขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมครับไปรับชมรับฟังเลขพ่อกันเลยครับ พ่อครับ
ครับ
ครับนำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อแสวงครับผม
ครับผมโอ้เสียไหนนะ
ก็ นี่ก็นานๆที่จะรุดนะพ่อเนาะกับธรรมดาครับผมบ่เป็นหยังครับ แต่ว่าเลข
เออ
เลขติดกับมาอยู่หาครับ
เออมันมันบ่พลาดที่มาเลขตัวนี้อ่ะ
ครับ เป็นได้พอกินข้าวแรกไปครับผม
โอ้ กินแต่ข้าวเที่ยง
โอ้แล้วเลย
มันหนาว
หนาว
หนาวก็อยู่บ้าน
<laughs> หนาวครับผม อยู่เทิงหนองทงพร้อมล่มเต็มเต็มเลยพ่อ
เออ ว้ายบ่ว่าแล้วเนาะ
<laughs> อยู่หนองทงเนี่ยเต็มเต็มล่ม
เออ
ครับ
ลงแห้งเลย
ครับเอาแก้มือพ่อ
ฮะ
แก้มือไหม
แก่มือเลยวะ
ครับผม
โอ้ย
ครับ
เอาเลขเด่น
ครับ น้ำเชื่อว่าจะอ้วยหน้าพอ
โอ้ย
<laughs> เดี๋ยวโอ้ยอีกแล้ว
มันบ่มีตัวสีนั้นเนาะเลขเนาะที่ไหนบอกกันวะ
ยังว่าอยู่บ่เนาะเลขออก แปลกอยู่เลขเล่านี่ออกข้างบนออกข้างล่างเป็นมีตัวหนึ่งซ้ำกันอยู่
เออเอาซ้ำกันตัวเลขบ่เว้นมันซ้ำกันซั่นล่ะ
ครับ
เอาวันนี้เด่น เอ
เด่น
อ สองสี่หก
สองสี่หกครับผม
จับกูวินเลย
ครับ วิน
สองสี่หกแปดห้า
สองสี่หกแปดห้าครับผมชุดวิน
เป็นวิน
ครับ
สองสี่
สองสี่
สองหก
สองหก
สองแปด
สองแปด
สี่หก
สี่หก
สี่แปด
สี่แปด
หกแปด
หกแปด
แปดห้า
แปดห้า
มีแค่นั้นละเลขวินเลขติดก็จะลืมนะเก้าสองห้าแปด
เก้าสองห้าแปดเลขต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะ
เอาไปจับกับคนภูเขาก็ได้
ครับ
เราจับไปก็ได้เลขติดล่าง เราที่เนี่ย
เลข เลขติดบนล่าง
เออเลขคนมันมีแปดมีเก้ากันบ่
อ๋อครับผม
นั่นแหละเอาไปจับรถซุ่มเนี่ย
ครับ
ไปที่ไปจับรถ
เลขติด บนล่างของเพิ่นเนาะชนกันอยู่
รถอยู่
ครับผม อาจจะมาอยู่เด้อครับพี่น้อง งวดนี้ ได้เฮ่แน่ครับผม ตัว ตัวเน้นมีบ่พอครับผม
ตัวนี้ก็สี่กับ สี่กับสอง
เน้นสี่กับสอง
ตัวแปดเลยตัวแปดก็มาอยู่แต่มัน
ขีดเส้น
มันก็สนอยู่แต่ว่าตัวแปดก็ได้เอาเล่นสี่กับสองละ
ครับ มีสามตัวแขนแขนมั้ครับนี่
เอาสามตัวแล้วบ่เลย
ครับผม
สามตัว สามตัว เอาศูนย์ใส่บ่เอา ภูเขาใส่หลักร้อยบ่
ครับ
ศูนย์สองศูนย์สองหกศูนย์สี่หก
ศูนย์สองหก ศูนย์สี่หก ครับ
ศูนย์สองศูนย์สองแปด ตัวเก้าเลย
ศูนย์สองแปดนี่แหละครับเอา
เอาทำนั่นละ
ครับผม เพื่อศูนย์มาครับพี่น้องเนาะเพื่อศูนย์มาเป็นหลักร้อยครับ
ครับศูนย์มาเป็นร้อยเอานั่น
เลขวัตถุศูนย์ครับผม นี่แหละครับพี่น้อง เลขสูตรของพ่อก็ยังอ่า วนเวียนอยู่สองสี่หกนี่เด้อครับผม ครับ
นี่นี่แหละมันก็ไปใส่วะ
ครับ
ที่มันกินศูนย์ศูนย์ศูนย์สองสี่หรอโอ้ตายเลยบริเงินอีหลี
<laughs>
ตัวกันกินไปสิเนี่ยสี่
เสียดายนะพ่อเนาะ
เออกินขี้ไปสิเนี่ย
ครับ
มาดูหดนั่นก็เลยไปโอ้ยก็เลยตัดฟรีไปเลยนั่นเลยนะมันก็เลยไปเลย
สิ อืม
แต่ตัววินมันก็เข่าอยู่สองสามสี่มันก็มีอยู่มันวินไปอยู่บ่ออกมันนี่สี่สองสี่เนาะ
ครับ ครับผม
เออมันมีสี่สามบ่มี ก็เลยมันก็เลยพลาด
ขาดไปแต่ว่าก็ถือว่าอยู่ไกลเคียงอยู่ครับพี่น้องเนาะ
ตัวเด่น เออขันเราขันเราขันเราตัววินมีจากกับสองหาเปียนี่ก็เฟ้แล้วแม่นมันก็
วนๆอยู่ โอ้แมนครับผม
เออได้เลยแล้ว มันได้สิบสองคู่เองกันจับกันดีๆนะ
ถ้างวดนี้ก็เอา ชุดชุดเด่นนี่บ่ครับมาประกบได้
เออเสด็จประกบได้เลยสองสี่หกประกบกับสองห้าแปด เก้าสองห้าแปด
เนี่ยครับ เก้าสองห้าแปด ประกบสองสี่หกนี่ก็อีกวิธีหนึ่งนะครับพี่น้องเนาะลองเบิงเทียบชนเบิง
ลองดู
เพราะว่าเลขอันตัวนี้นี่ เป็นเลขต้องมีให้เห็นทุกงวดครับผมเก้าสองห้าแปด
มันหลุดได้ เรื่องมันไหลอยู่
เลขไหลอยู่ครับผม
วันนี้พ่อก็เลยเอามาผสมกันเลยกับสองสี่หกแปดนะ
อืม
อันพูดมาเก้าเก้าเก้าใช่น้ำกัน จับเก้าน้ำก็ได้เก้าหกเก้ายังก็ได้อยู่
โอ
เก้าสองมัน้น่ะ
ถ้าถ้าคิดว่าเก่ามาอีกครับผม
แต่ที่ว่าเก้ามาในที่
ลองดู ครับ
ถ้ามามันใจดอกบ่รู้ดอก
ครับผม
ที่โดน
ครับข้อไปหมดแล้วเอา
ข้อกันบนแล้ว
ครับ
ผู้ใดเอาเบิ้ลก็ซื้อเบิ้ลไปเลยเด้อ
โอ้ อันตรายเบื่อนตัวใดครับผม
นี่นั่นละสองสองหกละ
อ๋อ สองสองสี่สี่หกหกเอาครับผม
เออมันหกมามาโดนเลย
ครับ
หกมันลุกรถเป็นโดนเติมแล้ว
ไปล่าพักร้อนโดน
เออล่าปริยกวนละสามงวด หก
ครับ
มันมาติดมาติดสองสามงวดเนาะสามสี่งวดมันก็ลบไปมันพยายามลบขึ้นมานะ
นี่แหละครับผมระวังงวดนั้นเพิ่นก็ว่าระวังศูนย์มามาอีหลีครับผมย่านศูนย์มาเพราะว่า
<laughs>
<laughs> จำได้ย่านศูนย์มา
เอ อย่างคืนว่าวัดไปดี
มาอีหลีครับผม
เออว่าวัดโดนแล้ว เนี่ย
นี่เพิ่นย่านหกมาระวังนะครับผม
พ่อ จะไปเจียไว้แล้วเนาะมัน แบบว่ามันขามกันอยู่สามสี่งวดเนี่ย
ครับหายไปช่วงหนึ่งครับศูนย์
ตอนสองมันก็ไหลมาสามงวดด้วยเวลา
ครับ
พอสังเกต
ซี่กับมาดูอยู่
สองมันไหลมาสามงวดแล้ว แปดก็ไหลมาสามงวด สี่งวด
ครับ
นี่หา หาตัวนี้ก็สำคัญเลยเนี่ยหาเลยมันไหลมาหมดเดียวเลยหาเลย
ครับ
เออพยายามติดหาแล้วก็เลยผู้ใดท่านคิดว่า มันก็ไหลอยู่หานี่ก็ได้มันต้องบ่ไหลไหลดูคือหกกับสองกับสี่นะ
ครับ
กับแปดนี่นะเลขมันไหลอ่ะ
อืม
สังเกตเป็นยังไงมันไหลไว้เรื่อยแต่ว่าสองนี่ขาดน้อยสองเนี่ย
ครับ
มางวดเดียวเออมางวดเดียวกับมาก็เลยสอง
สองนี่ เผลอไว้ได้ได้อครับผมสองนี่
สองกับสี่เนี่ยมาเลยเผลอไว้เลย
ขาอ่อนมากครับพี่น้องเนาะตกหลุมปอกเลย
ขาขาอ่อนเออขาอ่อน อีกครึ่งขาอ่อน
<laughs> หนีมาท่าน <laughs> ครับผม
ขาอ่อน
<laughs> นี่แหละครับผม เอาเว้านัวหัวมวนครับผมจังใดกะ พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางครับพี่น้องเนาะเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่ง
ครับเออ
ครับ
เอาไปจับต้นดอก
ครับผม
เอาตัวบอกสองห้าแปดนี่เข้าสองห้าแปดเข้าคนมากๆกับตัดถิ่มเดี๋ยวสองห้าแปดแล้วเราจับของผู้ใดจับรถว่านบ่หลุดละ
ครับผม
ก็มั่นใจอยู่
เด่นสองห้าแปดนี่ครับพี่น้องเนาะ
อืมขันเก้ามานะ
ครับผม
ขันเก้ามา มันบ่พาทั้งสองกันนะเอาที่พามันต้องมีติดบนติดล่างละเลขสองสามตัวเนี่ย
ครับ
สองห้าแปดเนี่ยต้องติดละ
ขาหนึ่ง ต้องติดบนหรือล่างนี่แหละครับผม เอาเก่ามาเชียร์กับรบกวนพอแสวงซ้ำนี่เด้อครับผม
ครับ
ครับ ขอบพระคุณพอครับผมอากาศหนาวรักษาสุขภาพนี่เด้อครับผม
เออ ครับคุยกันกันละ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมลาวพัฒนาพ่อแสวงครับพี่น้องเนาะตัวเด่นสองสี่หกเน้นสองกับสี่ชุดวินมีสองสี่หกแปดห้าครับผม ครับ ก็มาจับคู่มีสองสี่สองหกสองแปดสี่หกสี่แปดหกแปดแล้วก็แปดห้าครับผมชุดวินอยู่ในนี่ครับพี่น้องเนาะ ครับ สามตัวศูนย์สองหกศูนย์สี่หกศูนย์สองแปด เลข ต้องมาทุกงวดครับพี่น้องเนาะเป็นเลขเด่นประจำปีพอกับ ซ่อมเบิงเขาเอิ้นเรียกว่าเพิ่นว่าเรียกไหลครับผมเพิ่นว่า คือไหลมาเรื่อยๆครับพี่น้องเนาะต้องมีเห็น เก้าสองห้าแปดครับ เก้าสองห้าแปด ติดทุกงวดครับผม กันเบิ่นไว้น้ำเด้อครับพี่น้องสองสองสี่สี่หกหก เอาถ่ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับพี่น้องครับแนวทางตัวเลขลาวพัฒนานี่ก็เป็นของพ่อแสวงครับผมครับขอให้โชคดีครับพี่น้อง ยี่สิบห้าธันวาคมหกสิบหกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ